สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด เรื่องธรรมวิถี ท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา เมื่อวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอยอมรับความผิดบาปไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ด้วยไร้จุดเริ่มต้นมา มีอวิชชา ความโลภ โกรธ หลง ความผิดพลาด ความคิดเพ้อฝัน การยึดติด แบ่งแยก ทั้งหมดนี้ ข้าพเจ้าขอแก้ไขปรับปรุงเป็นคนใหม่ กลับสู่สภาวะดั้งเดิมที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง เป็นลักษณะที่แท้จริง วันนี้ข้าพเจ้าจะอธิบายเรื่องธรรมวิถีให้ชัดเจน เบื้องหลังของรูปลักษณ์ทั้งปวงที่พวกเรามองเห็น ล้วนแฝงด้วยความหมายของมัน เรียกว่าธรรมวิถี ทุกความหมายที่แฝงอยู่ล้วนไม่เหมือนกัน แต่ละรูปลักษณ์ เช่น รูปลักษณ์กุศล รูปลักษณ์อกุศล รูปลักษณ์อวิชชา รูปลักษณ์แยบยล ความหมายของมันล้วนไม่เหมือนกัน อนันตชาติมาในหนังสือทุกถ้อยคำที่บันทึกไว้ล้วนไม่เหมือนกัน ด้านหลังของความจำที่ผ่านมาล้วนมีธรรมวิถีของมัน วิถีนี้คือวิถีแห่งจิตใจก่อเกิดการใช้ จะเปรียบเทียบให้ฟังเธอก็จะเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น ภาษาจีนคำว่า กงเฮ่อซินสี่ แปลว่า ขอให้มีแต่เรื่องน่ายินดีปรีดา มันก็มีความหมายของมันแฝงอยู่ ดูรูปลักษณ์ตัวหนังสือ กงเฮ่อซินสี่ ด้านหลังของมันเรียกว่า ปีใหม่ ด้านหลังของรูปลักษณ์นี้ วิถีของมันเรียกว่า ปีใหม่ ปีใหม่เรียกว่า มีไม่มี มันไม่อาจเป็นความมีได้ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร อีกกี่วันพวกเราจะปีใหม่แล้ว ปีใหม่นี้เรียกว่า ธรรมวิถี มันไม่มีสักอันคงอยู่ตลอดกาล มันคือสิ่งที่เกิดจากวิถีแห่งจิตใจ ที่พวกเราจำรูปลักษณ์แล้วพูดออกมา แล้วปีใหม่นี้มันอาจจะมี มันอาจจะไม่มี ทำไมมันอาจจะไม่มี เพราะมันไม่สามารถมีอยู่ตลอดกาล ถ้าไม่มี มันก็ไม่สามารถปีใหม่ ดังนั้น ปีใหม่จึงเรียกว่ามีไม่มี ถ้าเป็นความมี พวกเราก็ถูกกำหนดไว้ รับเทศกาลปีใหม่ ถ้าไม่มีก็ไม่มีปีใหม่ นี่เรียกว่าทุกความจำ วิถีที่อยู่ด้านหลัง ให้พวกเราใช้ ให้พวกเรารู้ ให้พวกเราจำ ให้พวกเราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ คือการแบ่งแยกอย่างแยบยล หรือเป็นความรู้สึกที่ยึดติดแบ่งแยก อนันตชาติไร้จุดเริ่มต้นจนบัดนี้ รูปลักษณ์และธรรมวิถีที่จำล้วนไม่เหมือนกัน ด้านหลังของทุกเสียงมันล้วนมีธรรมวิถี ด้านหลังของทุกรูปลักษณ์ล้วนมีธรรมวิถี ธรรมวิถีนั้นล้วนกำหนดความหมายที่ไม่เหมือนกัน มันไม่กำหนดวิถีตายตัว ดังนั้นจิตญาณเดิมทีไร้ธรรมวิถี ไร้ธรรมวิถีเรียกว่าธรรมวิถีแยบยล มีธรรมวิถีเรียกว่าวิถีแห่งจิตใจ วิถีแห่งจิตใจดูความหมายด้านหลังของรูปลักษณ์ ดังนั้นชีวิตต้องพเนจรอยู่ในการเกิดตาย จมอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์ กลายเป็นผู้พเนจร เพราะพวกเราจำธรรมวิถี แล้วเอามายึดติดเป็นของฉัน จำธรรมวิถีนี้กลายเป็นทัศนะมุมมองสรรพสิ่งของตนเอง เช่นนี้ความจำที่อยู่ข้างในความว่าง ก็เกิดการยึดติด แบ่งแยก เกิดความจำต่อเนื่องกัน ธรรมวิถีนี้คือมีไม่มี ถ้าเป็นความมี พวกเราก็จะเกิดเหตุปัจจัยผลกรรมตอบสนอง เกิดความคิดเมื่อเจอสภาวะ เกิดการแบ่งแยก เกิดคู่ตรงกันข้ามของฉัน ทั้งโลกแต่ละประเทศมีวันปีใหม่ไม่เหมือนกัน วันที่ที่ตรงกับวันปีใหม่ของแต่ละประเทศก็ไม่ตรงกัน ความหมายที่แฝงอยู่นั้นเรียกว่าวิถี วิถีนั้นคือมีไม่มี มันให้เธอรู้ ให้เธอใช้ แต่อย่าไปยึดติดมัน เพราะเดิมทีมันไม่มี มันเกิดจากจิตใจของคน ในจักรวาลรูปลักษณ์ทั้งหมดที่จำ ไม่มีสักหนึ่งอย่างเป็นความมี ท่ามกลางในจักรวาลเรียกว่ามีการเกิด จักรวาลต้องมีอินหยาง มีธาตุทั้งห้า ดังนั้นพวกเรายึดติดวิถีก็มีฉันหรืออัตตา อัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาหยิ่งยโส อัตตาก็เริ่มมีตะขอที่จะเกี่ยว เหมือนกับเวลาพวกเราพูด มีการม้วนลิ้น มีการเกี่ยวว่าของฉัน ก็ถูกวิถีผูกมัดทันที ขอเกี่ยวนั้น ความคิดแรกก็คือเกี่ยวตัวเองก่อน ทำให้ตัวเองทุกข์เจ็บปวด เสียใจ เศร้าโศก ร้องไห้ ความคิดที่สอง เธอจะเกี่ยวชื่อรูปลักษณ์ที่อยู่ภายนอก เธอโกรธเขา เกลียดเขา แค้นเขา เข้าใจเขาผิด สงสัยเขา หึงหวงเขา การโกรธเขา ก็คือเสียงและรูปลักษณ์ของเขา อยู่ในอัตตารับรู้ของเธอ เสียงและอัตตารับรู้ โกรธเขา จิตใจของเขาไม่รู้ จิตใจของเขาไม่รู้ว่าเธอโกรธอะไร โกรธเสียงและรูปลักษณ์ของเขา เสียงและรูปลักษณ์ของเขาเรียกว่าธรรมวิถี มันคือมีไม่มี ดังนั้นพวกเราไปเอาสิ่งที่เป็นมีไม่มีนี้มาเป็นความมี ไปโกรธเขา โกรธเสียงและรูปลักษณ์ของเขา อนันตชาติในจิตใจของเขา เธอมองไม่เห็น เพราะมันอยู่ข้างในแก่นความว่าง พวกเราฟังเสียงตั้งมากมาย เห็นรูปลักษณ์มากมาย อ่านหนังสือตั้งมากมาย ทุกเสียงล้วนมีวิถีของมัน ทุกรูปลักษณ์ล้วนมีวิถีของมัน คัมภีร์ทุกเล่มก็มีวิถีของมัน มันให้เธอจดจำใช้ และแยกแยะเท่านั้นเอง มันคือมีไม่มี ถ้าเธอมีก็จะติดขอเกี่ยว ข้างในความว่าง อัตตาปลอมก็ติดตะขอ ตะขอเกี่ยวตัวเองก่อน แล้วค่อยเกี่ยวคู่กรณี แล้วคู่กรณีก็เกี่ยวตัวเขาอีก กลายเป็นสามขอเกี่ยวเป็นหนึ่งแก่น เป็นหนึ่งแก่นสามทัศนะ เกิดเป็นปัจจัยกรรมสนอง รูปลักษณ์ตีรูปลักษณ์ วิถีตีวิถี รูปลักษณ์ตีวิถี วิถีตีรูปลักษณ์ อยู่ข้างในความว่าง รูปลักษณ์และวิถีตรงกันข้าม มันก็เลยตีกัน คนในโลกนี้มีผู้เลื่อมใสมากมาย ล้วนยึดติดในรูปลักษณ์ อนันตชาติมา ข้างในความว่างของพวกเรา มีอัตตาจำ อัตตาจำเสียงและรูปลักษณ์เท่านั้น เขาไม่มีคุณสมบัติจำความว่าง ความว่างจำไม่ได้ อัตตาจำรูปลักษณ์ ยึดติดรูปลักษณ์เป็นความมีอยู่ ก็ปรากฏอัตตายึดติด เมื่อปรากฏอัตตายึดติด ก็จะถือครองเขตแดน เมื่อถือครองกรรมสิทธิ์เขตแดน ผลกรรมตอบสนองก็มาถึง รูปลักษณ์กฎแห่งกรรม รูปลักษณ์รับเคราะห์ภัย ปรากฏออกมาทันที เพราะอะไร เพราะเป็นเขตแดนของเขา สัตว์ทุกชนิดล้วนมีเขตแดนของมัน ถ้าไม่มีเขตแดน มันไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ คนเราก็มีเขตแดนพื้นที่ของเขา ไม่มีเขตแดนเขาก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ อัตตายิ่งจับยึดเสียงและรูปลักษณ์ เขตแดนก็ยิ่งกว้างใหญ่ ความทรมานและความทุกข์ยากลำบากของเขายิ่งมาก ชีวิตเขายิ่งมีความกดดันมาก เพราะเขาไม่มีกฎของธรรมชาติ มีไม่มีว่างไม่ว่าง เขามีแต่เกลือกกลั้วอยู่ในความมี แบ่งแยกอยู่ในความมี อัตตาแบ่งแยก อัตตาในจิตญาณเรียกว่ามีไม่มี อัตตาที่อยู่ในจิตญาณคืออยู่ในฟ้าปางก่อน เมื่ออัตตาเป็นมีไม่มี เสียงและรูปลักษณ์ที่จำเข้ามาทั้งหมดคือมีไม่มี ที่จำเข้ามาล้วนคือวัตถุ พวกเราจำได้แค่วัตถุ เก็บซ่อนอยู่ในอัตตารับรู้ มีตื้นลึก ใหญ่เล็ก ซ้ำไม่ซ้ำ ลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง มีกุศล มีอกุศล มีแยบยล ถ้าแยบยลก็คือธรรมวิถีแยบยลแห่งจิตญาณ ส่วนกุศลนั้นคือวิถีแห่งจิตใจ กุศลและอกุศลคือวิถีแห่งจิตใจ เมื่อพวกเราเข้าใจวิถีแล้ว การปฏิบัติงานก็จะง่าย เธอต้องรู้ว่าวิถีนี้มีไม่ได้ ไม่มีก็ไม่ได้ ดังนั้นพวกเราอนันตชาติมาจนวันนี้ จำวิถีมากมายไร้ขอบเขต อยู่ในอัตตารับรู้ ความทุกข์ยากของชีวิตคนเราอยู่ตรงไหน อยู่ที่มีแต่เอาเข้าไม่เอาออก อนันตชาติจึงเผาไม่สิ้นสุด ฝังไม่สิ้นสุด เพราะยึดติดความมีเอาไว้ไม่ปล่อยออก เมื่อยึดความมีก็มีตะขอ เอาตะขอมากมายไร้ขอบเขต เป็นเจ้านายของเธอ ตะขอนั้นให้เธอทุกข์กัดกลุ้ม กังวล ตะขอเกี่ยวเสียงและรูปลักษณ์ เกี่ยวธรรมวิถี ถ้าวิถีทั้งปวง เธอสามารถเข้าใจอย่างทะลุปุโปร่ง รู้วิถีทั้งปวงมีไม่มี เธอก็กลับคืนสู่วิถีแยบยล เธอรู้ ล้วนคือมีไม่มี แต่เธอมี เพราะอะไร เพราะเธอถูกวิถีผูกมัดไว้ เธอถูกความหมายในหนังสือผูกมัด ไม่รู้ว่ามันเกิดจากจิตใจ อนันตชาติมาพวกเราเลื่อมใสสิ่งที่เกิดจากวิถีแห่งจิตใจ สิ่งที่เกิดจากจิตใจคือวัตถุ ดังนั้นทั้งโลกก็มีวิถีของทั้งโลก ส่วนพวกเราแจ้งเห็นญาณก็คือวิถีทั้งปวงบริบูรณ์แล้ว ไม่ว่าเธอไปถึงศาสนาใด เธอก็ต้องไหว้เขา แต่มันคือมีไม่มี แค่ทำให้สมบูรณ์ เมื่อจากไปแล้วมันก็มีไม่มี นี่เรียกว่าวิถีอันสมบูรณ์ที่แจ้งเห็นญาณ ถ้าเธอยังเป็นปฏิปักษ์กับเขา นั่นยังอยู่ในจิตใจ ยังอยู่ในอัตตารับรู้ รูปลักษณ์ตีรูปลักษณ์ วิถีตีวิถีอยู่ข้างในความว่าง ความอัศจรรย์อยู่ตรงไหน ความอัศจรรย์อยู่ข้างในความว่าง ความว่างของพวกเราคือแก่นแท้ที่แบ่งภาคมาจากหลักธรรมสากลไร้การเกิด เธอไม่สามารถห่างจากอัตตารับรู้ข้างในความว่างสักหนึ่งนาที แต่ละช่วงชีวิตของเธอตั้งแต่เกิดจนเธอตายล้วนมีอัตตารับรู้ทำหน้าที่อยู่ข้างในความว่าง เขาจดจำ เขาแบ่งแยก ทุกชีวิต ล้วนรับช่วงต่อเป็นเช่นนี้ ไม่สามารถออกห่าง เธอจะเป็นเถ้าแก่ เปิดบริษัทอะไร ทำธุรกิจอะไร ทำอาชีพอะไร รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวพันกับเธอ สามีภรรยา ลูกๆ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย เครือญาติหก ทั้งหมดจำอยู่ในอัตตารับรู้เกิดการทำหน้าที่ ไม่มีอัตตารับรู้ก็ใช้ไม่ได้ ทำงานไม่ได้ อัตตารับรู้คือสภาวะดั้งเดิมของจิตญาณ มันคือมีไม่มี แต่ว่าพวกเราจำวิถีไว้ในอัตตารับรู้ว่าเป็นความมี ก็จะเกิดการกระทบกัน เกิดคู่ตรงกันข้าม เกิดผลกรรมตอบสนอง กระทบกันจนไม่พูดกันสองปีสามปี เพราะอะไร เพราะเธอถูกวิถีผูกมัดไว้ วิถีตีวิถี รูปลักษณ์ตีรูปลักษณ์ จึงไม่คุยกัน ฉันกับคนอื่นยิ้มหัวเราะเสียงดัง แต่กับเธอไม่มีอะไรคุย เพราะอะไร เพราะวิถีที่มีผลประโยชน์ไม่เหมือนกัน เกิดสภาพที่ตรงกันข้าม อัตตารับรู้ที่อยู่ข้างในความว่าง ไม่สามารถออกห่างจากมันตลอดกาล ดูสิ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน สามโลกทศทิศ จักรวาล อากาศ กระจายทั่วธรรมธาตุ ทั้งจักรวาล คือมีการเกิด ส่วนหลักธรรมสากลไร้การเกิดกับจิตญาณ คือไร้การเกิด เธอจะเดินทางจากมีการเกิดไปถึงไร้การเกิด เธอต้องพึ่งสะพานมีไม่มีเดินข้ามไป จากฝั่งมีการเกิด เดินถึงสภาวะดั้งเดิมไร้การเกิด เธอต้องใช้มีไม่มีเดินไป ถ้าใช้ความมี เธอก็มีการเกิดชั่วนิรันดร เพราะเธอยังยึดติดในความมี ยังอยู่ในวิถีของเสียงและรูปลักษณ์ วิถีของฉันพาเธอไปยึดติด เธอก็เดินออกไปไม่ได้ เธอต้องการเดินออกจากฝั่งนี้ เธอต้องมีไม่มีช่วยพาเธอออกไปได้ เมื่อเดินออกไปแล้วจึงเรียกว่าแจ้งเห็นไร้การเกิด แล้วสภาวะดั้งเดิมของไร้การเกิด กับมีการเกิด เมื่อไปถึงแล้วนั้น เรียกว่ามีการเกิดและไร้การเกิดเป็นแก่นความว่างเดียวกัน เรียกมหาว่างมหามี มหามี มหาว่าง ความว่างแท้แยบยลมี ถ้าเดินไปไม่ได้ เธอก็อยู่ในวัตถุที่มีสภาวะมีการเกิดตลอดไป มีการเกิดนี้มีมากมายไร้ขอบเขต สัตว์เดรัจฉานล้วนมีการเกิด มนุษย์ทั้งหลายก็มีการเกิด มันหยุดไม่ได้ มันเห็นการเกิดก็เห็นการตาย เห็นการตายก็เห็นการเกิด มันไม่สามารถหยุด เพราะมันคือญาณว่าง จะตายได้อย่างไร มันไม่ตาย แต่ว่าพวกเราถูกวิถีมัดไว้ ที่พวกเราเลื่อมใสศรัทธานั้น ล้วนเชื่อวิถีแห่งจิตใจที่ปรากฏออกมาจากรูปลักษณ์วัตถุ ถูกมันมัดไว้แล้ว รูปลักษณ์นั้นเกิดสั่นไหวก็กระทบถึงความจำของเธอ เธอยึดติดรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ถูกกระแทกหน่อย ก็กระทบความจำของเธอ ทำร้ายความจำของเธอ เกิดฝ่ายตรงข้ามกัน เกิดแบ่งแยก บุญคุณความแค้น รักพยาบาท ดังนั้นเรื่องธรรมวิถีพวกเราต้องเข้าใจให้ชัดเจน ธรรมวิถีเมื่อพันปี หมื่นปีก็ไม่เหมือนกัน วิถีของนักธรรมอาวุโสที่ผ่านมาก็ไม่เหมือนกัน วิถีสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกัน วิถีสมัยนี้ใช้มือถือ นั่งเครื่องบิน สมัยก่อนใช้เดิน ไม่มีเน็ตเชื่อมเครือข่าย การทำสงครามก็เพราะยึดติดวิถีในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง ยึดติดวิถีมาหาผลประโยชน์กัน เธอรบชนะแล้ว หลังจากนั้นเป็นอย่างไร หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปี เธอก็ตายแล้ว ใส่ลงศพให้หนอนกิน ให้ไฟเผา ความหมายของชีวิต คุณค่าของชีวิตอยู่ตรงไหน อยู่ที่ทำให้โลกนี้สันติภาพ ทำให้โลกนี้สงบ ให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รักสามัคคีช่วยเหลือกัน ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ดี นี่จึงเรียกว่าความเมตตาอย่างแท้จริง จิตญาณของพวกเราคือความว่างแท้คงอยู่ชั่วนิรันดร์ ไม่เกิดไม่ตาย แต่ว่าพวกเรายังเข้าไม่ถึงข้างในวิถีแห่งญาณตน พวกเราอยู่แค่วิถีแห่งจิตใจ พวกเรายังต้องกลั้วกลิ้งอยู่ในอินหยางทวิภาวะธาตุห้า ซึ่งมันคือมีไม่มี อัตตาตัวฉันคือมีไม่มี สิ่งที่ฉันรับรู้คือมีไม่มี อัตตารับรู้ก็คือมีไม่มี นั่นเรียกว่าวิถีแยบยลแห่งญาณตน แต่ในจิตใจของพวกเรา อัตตาตัวฉันคือมี สิ่งที่ฉันรับรู้คือมี เช่นนี้จึงเกิดการเวียนว่ายอยู่ในภูมิวิถีหก เกิดเหตุปัจจัยผลกรรมตอบสนอง เวลาบรรยายของข้าพเจ้าก็หมดแล้ว หากพูดไม่สมบูรณ์ ขอให้ทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย ข้าพเจ้าสำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก รับผิดแล้วรับผิดอีก